สวัสดีครับผมพ่อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับผมวันนี้ผมสิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดเกษตรแบบใดนะครับเฮาถึงสิอยู่รอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอย่างการเฮ็ดเกษตรนี่ถามว่าถ้าทำแล้วทำยังไงถึงจะอยู่รอด คือคำถามต่อมาเฮ็ดแล้วล่ะเฮาลงเฮาคิดแล้วนะครับเฮาลงมือเฮาลงมือลงมือว่าสิเฮ็ดแล้วนะครับ แต่ว่าแล้วเฮาสิเฮ็ดแบบใดล่ะเฮาถึงสิอยู่รอดนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับผมของคนที่เฮ็ดการเกษตรนะครับผมดังนั้นการเฮ็ดเกษตรนี่เท่าที่ผมเฮ็ดมาอันนี้เอาต้องเอาประประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเฮ็ดมาเป็นปีที่สิบแล้วนะครับผม ลองเบิงลองผิดลองถูกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าไผสิว่าจั่งใดก็เฮาก็ลองเฮ็ดเบิงว่าตัวใดมันเหมาะสมกับเฮานะครับ ดังนั้นนะครับทำเกษตรเพื่อที่จะอยู่รอดเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อร่ำรวยนะต้องบอกว่าจังซั่นก่อนนะครับ เพราะว่าความร่ำรวยของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง อาจจะบางคนอาจจะมีเงินแสนหนึ่งก็บอกว่ารวยแล้ว บางคนอาจจะมีเงินล้านหนึ่งก็ว่ารวยแล้ว ความร่ำรวยตรงนี้เฮาสิบ่เว้าถึงความร่ำรวยในเรื่องของ อ่าความสุขทางใจ ความสุขไม่หยังจั่งซี้เนาะเฮาต้องบอกเน้นย้ำว่าอ่าในคลิปนี้ <coughs> สิเว้าถึง อ่าความสุขที่เป็นเฮามีเงินใช้นะครับเฮามีเงินใช้ มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่มันขาดบ่ได้ในชีวิตประจำวันของเฮาทุกมื้อนี้เด้พ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องการ fix ตรงเรื่องว่าความสุขความร่ำรวยที่เป็นเงินตรานะครับ ทางไม่ใช่ทางด้านจิตใจเนาะต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับผม เพราะว่าหยังการที่เฮาสิเฮ็ดเกษตรให้มันอยู่รอดนี่พ่อแม่พี่น้อง ยากอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเฮาหวังรวยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ <coughs> เฮาสิอยู่รอดได้เฮาก็ต้องปลูกพืชหลาย ๆ อย่าง คือทุกคนเห็นข้อมูลก็จริง ปลูกพืชหลาย ๆ อย่างนะครับ ไอ้ตัวนี้น่ะสิเป็นตัวสำคัญในการที่สิเป็นตัวที่แบบช่วยให้ช่วยให้เราอยู่รอด ต้องบอกว่าจั่งซั้นช่วยให้เราอยู่รอดได้ ในการที่เราเฮ็ดการเกษตรนะครับบ่ว่าสิเป็นต้องคิดว่าหนึ่ง ขั้นแรกก่อนนะครับ คนใดที่ออกมาเฮ็ดเกษตรนี่ต้องปลูกผักกินก่อน อันนี้คือปัจจัย อันนี้คือตัวแปรสำคัญเลยปลูกไม่หยังก็ได้นะครับบ่ต้องปลูกหลายพ่อแม่พี่น้อง ปลูกพออยู่พอกินก็พอนะครับอย่าไปหวังว่าโอ้ต้องปลูกอย่างสมมุติว่าเป็นที่นาแบบนี้นะครับ โอ้ยปลูกเอาลงบักเขือลงหมดเลยนะครับ ลงหมดในพื้นที่เลย ชนิดเดียวนะครับบ่แม่นนะครับผมเฮาก็ปลูกปลูกแบบใดนะครับ ผมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ นี่ถ้าสมมุติว่าปลูกนะครับเฮาก็ต้องปลูกแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ปลูกแบบนี้ เอาไว้กินนะครับ ผมนี่ แค่นี้นะครับ ผมแค่นี้เฮาก็ สามารถลดรายจ่ายในครอบครัว เพราะว่าเวลาเฮาใส่ผักพ่อแม่พี่น้องเฮาสิใส่แค่บ่กี่ใบนะครับ ผมนี่ เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวเนาะเราจะใช้ไม่กี่ใบ บัดนี้มือใหม่เฮาก็มาใส่ใหม่เฮาก็มาลินะครับ มาเด็ดเด็ดใบมันกินไปเรื่อยๆเนาะอย่างหอมก็คือกันต้น อันนี้ต้นหอมนะครับ อันนี้เป็นผักชีนะครับ ไอ้ นี่ นะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับเขาก็ถอนขึ้นมาแค่อันสองอันแล้วก็เอาไปใส่แนวกินนะครับผมอย่างผักกาดก็เหมือนกันนะครับ เห็นบ่นะครับผมผักกาดเอาไปกินกับป่นกับลาบนะครับผมก็เป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นน่ะ อันนี้ก็คืออย่างคือพริกนะครับพริกกระปูประมาณสักฮาวายอันนั้นอีหลีกับสิบต้นนะครับผมสิบต้นนี่ก็เหลือกินได้พ่อแม่ <coughs> พ่อแม่พี่น้องสิบต้นนี่ก็พอกินแล้วนะครับ สังเกตเบิ้งนะครับผม อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮาตัวนี้ นี่ซ้ำนี่นะครับในครัวเรือนเพราะว่าอย่างนะครับ เอ่อถ้าเราปลูกแค่อย่างนี้นะครับเฮาเฮาบ่หวังรวยนะครับผม <coughs> เฮาก็สิมีมีอยู่มีกินบ่แม่นว่า ปลูกนะครับปลูกหลายๆนะครับ ปลูกหลายๆบางเทื่อเฮากินบ่หมดก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าเอาไปขายนะครับมันก็แม่นอยู่นะครับแต่ต้องคิดว่าถ้าเราปลูกเยอะนะครับแรงเราที่ที่เฮาลงไป หมายถึงว่าคือปลูกแบบนี้นะครับปลูกหลายนะครับเราก็ต้องลงแรงแล้วก็ลงทุนนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องเหนื่อยนะครับทุกอย่างมันก็แลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยพ่อแม่พี่น้อง แต่มันก็บ่เป็นอย่างที่คิดได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหยัง ในการที่เราเอาผักไปขายนี่ ปัญหาหนึ่งพอเราปลูกได้แล้วนะครับในตลาดเนี่ย ราคามันราคาบาง บางเกือบเกือบตลอดช่วงเนาะเป็นบางช่วงเท่านั้นที่มันแพงนะครับผม เพราะว่าอย่างผักมาจากจีนก็หลายพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนปลูกคนอื่นที่ไม่ใช่เราปลูกก็เยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้จึงจึงเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการที่เฮาเฮ็ดเกษตร เฮ็ดจั่งใดมันถึงอยู่รอดเอาเอาสิ่งแรกก่อนก็คือว่า เอาปากท้องของครอบครัวเฮาให้มันอยู่รอดก่อนนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันมันสำคัญจริงๆนะครับหรือว่าไผมีบ่อนะครับมีบ่อแบบนี้ก็แค่นี้ละบ่ต้องบ่อใหญ่พ่อแม่พี่น้องนี่แค่นี้นะครับผม ก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาใส่นะครับบ่ต้องไปบอกว่าต้องบ่อ ต้องบ่อขนาดว่าหนึ่งไร่จังซี่บ่ต้องนะครับบ่ต้องขุดใหม่นี่ครับผม เอาแบบนี้เลยนะครับ ก็เลี้ยงใส่แบบนี้เลี้ยงปลาใส่ บัดนี้ถามว่า <coughs> เลี้ยงเพื่ออะไรนะครับเขาก็บอกต้องบอกว่าเลี้ยงเพื่อเฮากินเฮาลดรายจ่าย ในครอบครัวของเฮาก่อนนะครับก่อนที่เฮาสิไปค้ำไปขายนะครับดังนั้นเฮาต้องวางวางแผนนะครับคนที่เฮ็ดการเกษตรเพื่อความอยู่รอดนี่ต้องวางแผนว่า step หนึ่งต้องมีต้องมีของกินก่อนนะครับก็มีกุ้งหอยปูปลานี่ละเอาเอาแค่นี้ละนะครับผม แล้วก็มีผักนะครับ แล้วก็มีผักนะครับผักหลากหลายชนิดนี่เอาก็เฮ็ดจังซี่นะครับตะไคร้จังซี่อันนี้คือส่วนแรกนะครับส่วนแรกที่คนเริ่มเฮ็ดการเกษตรนะครับผมมีต้นบักเขือแน่นะครับผมนี่ นะครับ มีต้นบักเขือไว้แน่นะครับ อาจสิบ่แม่นแค่ต้นเดียวแบบนี้นะครับผมอาจสิประมาณสัก สามต้นห้าต้นนะครับ เพราะว่าเฮาสิกินหมุนเวียนไปตลอดพ่อแม่พี่น้อง เนาะ นี่ แล้วก็หว่านผักไว้นะครับ อันนี้เป็นผักกาดนะครับ หว่านผักกาดไว้นะครับ ผมผักกาดจักแปลงหนึงนะครับมะเขือนะครับปลูกปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ ผมอันนี้ก็คือวิธีการวิธีหนึ่งที่เฮา ที่เฮาสิ ซอยให้เฮาแบบพอ ลดรายจ่ายได้ก่อนนะครับ ซึ่งซึ่ง step ต่อไปนะครับในการที่เฮาสิเฮ็ดให้ เราจะทำให้ เฮาพออยู่ได้เฮาพออยู่รอดได้ก็คือ เราต้องปลูก ผลไม้นะครับสำหรับผมนะ เอาเอาความความเป็นส่วนตัวก่อนความเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ที่เฮ็ดมานะครับผม เราต้องปลูกผลไม้เป็นช่วงฤดูกาลตั้งแต่ห้าชนิดขึ้นไปนะครับผมมีหยังแน่นะครับถ้าสมมุติว่าช่วงหน้านี้เนาะ อ่า หน้านี้น่าจะเป็นมะขามหวานไอ้มะขามนะครับมะขามก็สิเริ่มสุกนะครับ ไอ้พอหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผมมะขามก็มะขามบ่ว่าสิเป็นมะขามส้มมะขามหวานนะครับบางคนก็ขายมะขามใหญ่จังซี่นะครับพอขายหมดเหมือนหน้ามะขามใหญ่สุกแล้วนะครับก็เป็นมะขามเทศนะครับผม พอเป็นมะขามเทศแล้วนะครับก็ต่อไปเป็นมะพร้าวเป็นหยังจังซี่นะครับผมไปเรื่อยๆกล้วยนะครับเพื่อให้มันหมุนหมุนเวียนไปนะครับตาม ตามฤดูกาลนะครับดังนั้นคนที่เฮ็ดแบบนี้ได้นะครับ สิ สิแบบว่าในระยะยาวนี่สิสิดีกว่านะครับจะดีกว่าคนที่ทำทำพืชที่เป็นแบบว่า พืชเชิงเดี่ยวนะครับหรือว่าปลูกแค่อย่างเดียวถ้าสมมุติว่าอยากไปเฮ็ดสวนมะขามก็ปลูกแต่สวนมะขามนะครับผมซึ่งบางครั้งนะครับเรื่องของความเสี่ยงก็คือเรื่องของราคานะครับราคาของพืชผลมันบ่แน่นอนดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวแปรนะครับตัวแปรสำคัญในการที่เฮ็ดให้ คนที่เฮาเอ่ออย่างอย่างพวกเฮาเนี่ยที่เป็นเกษตรกรเนี่ย เอ่อมันมันบ่สามารถที่สิไป แข่งขันกับตลาดได้นะครับเพราะว่าบางเทื่อน่ะผลไม้มันก็นำเข้าจากต่างประเทศมานำเนาะอันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะครับผมที่ควรระวังนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนี่แบบนี้นะครับผม เฮาควบคุมบ่ได้นะครับอันนี้ก็คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งบ่ว่าสิเป็นเรื่องดินนะครับ ดิน เรื่องน้ำนะครับผม เรื่องอากาศนี่แหละฟ้าฝนนะครับแดด ความแรงความหยังนี่ แต่ว่ามันก็ซอยได้เรื่องเรื่องของน้ำเขาก็ต้องมีมีแหล่งน้ำคือว่านะครับแหล่งน้ำ แหล่งน้ำในการที่เราจะทำการเกษตรนะครับสำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือปัจจัยสำคัญอ่ะอันนี้ก็คือเพื่อความอยู่รอดเนาะที่ผมบอกว่า ทำเกษตรยังไงให้อยู่รอดนะครับผมก็ทำแบบนี้ก่อนเนาะบางคนก็สิ เห็นในใน YouTube นะครับเนาะบางคนสิเห็นใน YouTube เห็นเขาปลูกหลายๆนะครับผมอันนั้นเขาใช้เวลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาใช้เวลาแล้วก็เขาลองผิดลองถูกมาหลายแล้วเขาก็ค่อยๆเฮ็ดไปจากเริ่มต้นจากแบบนี้ละนะครับผมเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆแบบนี้ละนี่เขาก็เฮ็ดไปนะครับเฮ็ดไปแต่ละปีแต่ละปีบัดนี้มันก็เกิดว่ามันก็เพิ่มเพิ่ม เพิ่มพื้นที่ขึ้นเรื่อยๆทำจากเล็กก็ขยับขยายไปอันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับที่เฮาที่เฮาต้องต้องใช้เวลาแล้วก็เรียนรู้นะครับเพราะว่าดินแต่ละสภาพดินของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สภาพอากาศก็เหมือนกันนะครับแล้วก็แหล่งน้ำคือผมว่านี่แหละตัวนี้แหละคือปัจจัยสำคัญในการเฮ็ดการเกษตรเลยนะครับอีกอย่างหนึงก็อีกอย่างหนึงก็คือโรคและแมลงนะครับนี่เห็นบ่ อันนี้ปลูกดาวเรืองไว้นะครับเพราะว่า มันจะสิซอยกันโรคและแมลงบางชนิดได้นะครับเขาก็ไอ้ตัวนี้ก็เลยได้ปลูกดาวเรืองไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องอาฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่อยากทำเกษตรให้อยู่รอดเด้อ